ไปฮะ แต่อัตราเร่งมันสู้ Chiron ไม่ได้จริงนะเว้ย แต่เรื่อง drift นี่ ค่อนข้างดีเลยผมลองดูงัดกับ Chiron ดู
Keep the momentum going.
มาทีนี้ผม W Auto แล้ว ผมได้งัดกับ Chiron แล้วเว้ย โอ้ยผมออกกว้างไปว่ะ เขา drift นิดนึงผม drift นิดนึงแล้วกัน กลัวไหลครับรถมันแรงนะ
Breakneck speed. Push on.
โอ้แต่ drift แดงไม่ได้แตกมากนะครับผม อุ้ยแล้วออกตัวเร็วนะเนี่ยผมรู้สึกเลยว่ามัน drift แดงจริงครับแต่ว่า อัตราเร่งการออกโค้งอ่ะโคตรดีเลย
Just a bit more, and the championship is ours.
อ๋อเขาชนนะ เนี่ยเห็นป่ะ drift แดงแต่อัตราเร่งผมยังพุ่งอยู่นะ เจ๋งจริงครับเจ๋ง190วิ่ง190ก็ยังโอเคครับ
Push on!
แต่ทาง ตรงมันก็ต้องยอมจริงอะ
First place is just ahead.
แต่เขาพลาดได้เยอะผมก็กินได้นะจริง ไม่ใช่ว่าคันนี้มันสู้ Chiron ไม่ได้มันสู้ได้นะเว้ย มันสู้ได้นะเว้ยมันสู้ได้นะเว้ยมันสู้ได้นะเว้ย สู้ได้ครับมันสู้ได้ สู้ได้ครับมันสู้ได้โค้งสุดท้ายแล้วปะ เนี่ย
Stay on his tail, we'll get him.
ว่ายังโค้งหน้าโค้งสุดท้ายแล้ว ไอ้โค้งนี่แหละ ดิบแดงไปแล้วออกตรงครับแล้วยิงยาวแต่มันไม่ไหวกับ Chiron ว่ะ <laughs> ผมไม่ไหวกับ Chiron ว่ะ